สาธุ อนุโมทนาบุญ นำลูกนำหลาน อันนี้ก็เราก็มาทำสำเร็จบุญแล้วนะคะ วันนี้เราทำบุญใหญ่เราได้มาถวายข้าวสารเราก็มาถวายอาหารจตุปัจจัยกับพระเจ้าพระสงฆ์นะคะ แล้วก็เราก็มาสร้างพระท้าวเวสสุวรรณด้วยนะคะ แล้วเราก็มาบอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่นะคะ ให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลนะคะ กับพวกเรานะคะ เพื่อที่เราจะมีความสุขมีความเจริญในคนสุดท้ายนะคะ เพิ่งมาจาก ธนาคารนะคะ รับเงินล้านนะคะ
สาธุสาธุขอให้เป็นความจริง
รับเงินล้านนะคะ
ทุกประการนะโม
ตั้งนะโมสามจบสิคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ห้าบาท
ห้าบาท
ชื่อสกุล
นางพนิดาวัดแต่ง
ได้สร้างบุญกุศล
ได้สร้างบุญกุศล
ในวันนี้
ในวันนี้
อันมีการถวายสังฆทาน
อันมีการถวายสังฆทาน
แด่หลวงปู่มี
แด่หลวงปู่มี
ทิตสาโร
ทิตสาโร
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
ได้ร่วมสร้าง
ได้ร่วมสร้าง
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
พระองค์ท้าวเวสสุวรรณ
พระองค์เขียว
พระองค์เขียว
พระองค์แดง
พระองค์แดง
ไว้ในพระพุทธศาสนา
ไปไว้ในพระพุทธ